สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด สรยุทธ์ตอกกลับอย่างสะใจ เน็ตไอดอลกัมพูชาประกาศแต่งงานกับผู้ชายที่ชนะบัวขาวได้ สรยุทธ์เป็นตัวแทนหมู่บ้านตอบประเด็นเน็ตไอดอลสาวชาวกัมพูชา ประกาศพร้อมแต่งงานกับใครก็ได้ที่ล้มบัวขาวบัญชาเมฆ ยอดไลค์ถล่มทลาย สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกรณีที่นายไตศรีจันทน รองประธานกิตติมศักดิ์สหพันธ์มวยกัมพูชา ประกาศอัดฉีดให้กับนักมวยชาวกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นรถเงินสด พร้อมด้วยเงินเดือนอีก สิบ ปีและอื่นๆ หากล้มบัวขาวบัญชาเมฆได้สำเร็จ หลังจากนั้นไม่รู้ว่านี่จะเป็นการอัดฉีดที่ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่กล่าวมาข้างต้นหรือไม่ เพราะเน็ตไอดอลสาวชาวกัมพูชาชื่อว่ายาดา ประกาศผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวจะแต่งงานกับนักมวยคนที่ชนะบัวขาวได้ ว่าถ้าใครชนะบัวขาว ฉันจะแต่งงานกับคุณ ฉันจะเคารพ รักและดูแลคุณตลอดไป ซึ่งทางสรยุทธ์สุทัศนจินดา โพสต์ข้อความผ่านทางเพจ กรรมกรข่าว ถึงประเด็นนี้ พร้อมกับตอบคอมเมนต์ใต้โพสต์ว่า จ่ายค่าตัวบัวขาวที่ค้างอยู่ สองจุดสอง ล้าน ก่อนดีกว่าไหม มีชาวเน็ตเข้ามากดไลค์ถึง สี่หมื่น คน และคอมเมนต์ถูกใจ และเห็นด้วยกันถล่มทลาย เรามาฟังตัวอย่างคอมเมนต์ที่คนไทยนั้นเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันนะครับ คนแรกคอมเมนต์ว่า นางคงไม่อยากแต่งอะเลยประกาศไปแบบนั้น เพราะรู้อยู่แล้วว่าทำไม่ได้ น่าจะอยากได้แต่กระแสแหละดูออก คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่า วิธีประกาศหาผัวให้ดูรักชาติ เอาตามสะดวกเลยจ้ะ ชาตินี้น่ะ คงไม่น่าจะได้ใช้งานมดลูกแหละ คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่านางคนนี้ฉลาด ถ้าใครชนะบัวขาวได้ เขาก็ได้รถ ได้บ้าน แถมได้ค่าดูแล อยู่แล้วน่ะ สิบ ปี ชนะบัวขาวได้ก็คือเก่ง ไม่ธรรมดา เกิดได้ผัวคนนี้น่ะขึ้นมา นางสบายนะ ไม่ต้องทำงานอะไรเลยสิ แหม แผนสูง คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่าช่วงนี้นะบัวขาว คุณต้องรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะ อย่าให้มีข่าวเจ็บป่วย บาดเจ็บ หรือมีอุบัติเหตุ เดินสะดุดขา ล้ม หัวโนก็ไม่ได้นะ ไม่งั้นน่ะ ดูท่าฝั่งโน้นน่ะ จัดยิงพลุเฉลิมฉลองกันทั่วประเทศ คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่า ชกในนามของมวยอะไรครับ พี่บัวขาวน่ะ เขาไม่ลดตัวไปชกกับกุนขแมร์นะครับ คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่า อยู่นิ่งๆเฉยๆ อาจมีผัว ได้ผัวน่ะ ดูงานนี้แล้วคงแห้งยาวอีกนานนะ บัวขาวนะ ไม่ใช่กล้วยไข่หรือกล้วยหอม คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่า คนที่กล้าประกาศแบบนี้น่ะ ต้องเป็นคนที่สวยมากๆเลยนะคะ แบบมั่นๆน่ะ แต่นี่น่ะเอิม คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่า น้องเขารู้ไหมว่าพี่บัวขาวนี่น่ะ สาวๆ ขาวๆ สวยๆ มาวิ่งตามแกเลยนะ เวลาไปชกต่างประเทศเนี่ย และเธอน่ะเป็นใคร คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่า ก็แค่อาศัยชื่อเสียงบัวขาวน่ะ อย่าไปให้ราคา ทำเป็นไม่สนใจ เดี๋ยวก็เงียบไปเอง ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นประเด็นล่าสุดนะครับที่เกี่ยวข้องกับบัวขาว กุนขแมร์และคนเขมรนะครับ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ ความคืบหน้าล่าสุด มาก่อนการ เพจดังกัมพูชาโพสต์ ลายหลุยส์วิกตอง คล้ายกับผ้านางอัปสรา อายุนับพันปี สาม กุมภาพันธ์ ผู้สื่อข่าวรายงานจากรายการเรื่องเล่าเช้านี้ เผยแพร่ผ่านทางช่อง สาม จัดรายการโดยสรยุทธ สุทัศนจินดา โดยตอนหนึ่งนั้นระบุถึงกรณีที่ทางเพจ Facebook อีบุ๊ก Cambodia เผยแพร่ข้อความบนสื่อสังคมออนไลน์ มีภาพกระเป๋าแบรนด์เนม หลุยส์วิกตอง ลวดลาย โมโนแกรม ซึ่งเป็นลายคลาสสิกของแบรนด์ นำมาเปรียบเทียบกับลายผ้าของนางอัปสราตามความเชื่อ นางอัปสราคือนางฟ้าหรือเทพธิดา ซึ่งเป็นรูปปั้นแกะสลักบนปราสาทหิน ศาสนสถานของประเทศกัมพูชา โดยอ้างอิงว่าลายที่มีการแกะสลักบนผ้าถุง มีความคล้ายคลึงกับลายของกระเป๋าแบรนด์เนม หลุยส์วิกตอง ซึ่งข้อความบนโพสต์ระบุว่า หลุยส์วิกตองบางทีก็ยังไม่อาจหลุดพ้นไอเดียทางศิลปะของบรรพบุรุษเขมรได้ ซึ่งรูปสลักหินเหล่านี้น่ะมีอายุมากกว่า หนึ่งพัน ปี แต่ยังคงมีอารยะและไม่หลุดสมัย บรรพบุรุษชาวกัมพูชาช่างน่าทึ่งยิ่งนัก หลังจากมีการเผยแพร่ก็ได้สร้างความฮือฮามากมาย โดยผู้ใช้ Facebook ที่เป็นคนไทยเข้ามาร่วมคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก ซึ่งมีรายหนึ่งได้แก้ต่างว่าลายโมโนแกรมของแบรนด์หลุยส์วิกตองนั้นได้สร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งแปดเก้าหก โดยจอร์จ วิตตอง ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากลายดอกไม้รูปสี่เหลี่ยมของญี่ปุ่น ทั้งนี้ทางเพจ Facebook อีบุ๊ก Cambodia เป็นเพจเพื่อการศึกษาช่วยให้ชาวกัมพูชานั้นพัฒนาการอ่าน โดยเป็นบริษัทหนังสืออิเล็กทรอนิกส์จัดตั้งเมื่อปี สองพันสิบเก้า ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มเยาวชนที่มีการศึกษาร่วมกันจัดทำเพจนี้ขึ้นมา ซึ่งภายหลังนะครับที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่านี่ประเทศหรือเครื่องถ่ายเอกสารเนี่ย คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าผมเชื่อนะว่าเป็นเรื่องจริงแต่แปลกใจอยู่อย่างเดียวว่า ประเทศที่มีอารยธรรมสูงส่งขนาดนี้แต่ปัจจุบันน่ะยังเป็นประเทศที่ยังล้าหลังอยู่ ถ้าไม่มีนครวัด ประเทศนี้ก็ไม่มีอะไรน่าสนใจเลย คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ผมว่าการที่เขาทำแบบนี้น่ะมันมีนัยยะบางอย่าง เขากำลังสร้างความเป็นชาตินิยม รักในชาติเชื้อชาติตัวเอง ประเทศไทยเมื่อก่อนก็เป็นแบบนี้นะ พอมีอินเทอร์เน็ตเข้ามาอะไรๆน่ะ ที่ไม่เคยรู้ ไม่เคยเห็น ไม่เคยศึกษา มันก็ได้ศึกษาหมด เพราะฉะนั้นน่ะ กล่าวมากัมพูชากำลังสร้างชาตินิยมแบบสุดโต่ง คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่า น่าสงสารชาวกัมพูชาที่ถูกล้างสมองและครอบงำความเป็นชาตินิยมสุดโต่งจากรัฐ โปรดศึกษาศิลปวัฒนธรรมอินเดียให้ถ่องแท้ก็จะเข้าใจถึงการวิวัฒนาการของศิลปะเอเชียและเข้าใจการเกิดขึ้นของอารยธรรมเขมร คอมเมนต์ทำไมครับ คอมเมนต์ว่าปล่อยให้คนมีปมด้อยน่ะอยากมีตัวตน โดยเหมาทุกอย่างว่าเป็นมาจากตัวเองบ้าไปคนเดียวนะ สำหรับเราน่ะอย่าไปบ้าตามเขาเลย ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับเกี่ยวกับดราม่าของไทยและเขมร หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ ความคืบหน้าล่าสุด แก้วรุมจอง นักชกกัมพูชาหูร้อน คันมือคันขา กร้าว อยากปะทะบัวขาวเต็มพิกัด หลังจากที่ไตสีจันทน รองประธานกิตติมศักดิ์สหพันธ์มวยกัมพูชา โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ประกาศจัดหาบ้าน รถ พร้อมเงินช่วยเหลือ สิบ ปี หากนักมวยเขมรคนไหนเอาชนะบัวขาวบัญชาเมฆ ยอดนักชกชื่อดังชาวไทยได้ จากนั้นค่ายบัญชาเมฆยิม ได้มีการเคลื่อนไหว โพสต์ทวงเงินจากผู้ใหญ่กัมพูชา วอนจ่ายค่าตัวบัวขาวบัญชาเมฆ สองจุดสอง ล้านบาท จากการที่ไปขึ้นชกที่ประเทศกัมพูชานั้น ทางด้านของเสือร้ายแห่งพระตะบอง แก้วรุมจอง นักชกชาวกัมพูชา วัย สามสิบห้า ปี โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวที่ชื่อว่า แก้วรุมจอง ประกาศอยากขึ้นสังเวียนดวลกับบัวขาวบัญชาเมฆเต็มพิกัด เนื่องจากรู้สึกทนไม่ไหวแล้ว หูร้อนคันมือคันขา พร้อมปะทะกับยอดนักชกมวยไทยเป็นอย่างมาก แก้วรุมจองโพสต์ข้อความระบุว่า หูร้อนทันที ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็มาแข่งกันที่กัมพูชา ผมรักบัวขาวมากนะ แต่คันมือคันขา อยากปะทะมาเลยนะ่ะ บัวขาวบัญชาเมฆ ผมรอไม่ไหวแล้วพี่ชาย โปรดบอกผมเมื่อคุณตอบรับ สำหรับแก้วรุมจอง เคยปะทะกับนักชกไทยมาแล้วมากมาย แต่ส่วนใหญ่จะเป็นการชกภายในประเทศกัมพูชา และมีบางไฟท์ไปชกที่ประเทศฝรั่งเศสและญี่ปุ่น นอกจากนี้แก้วรุมจองเคยแพ้อิคคิวซัง กอรุ่งธนเกียรติ ในศึก THAI FIGHT ในปี สองพันสิบห้า แต่สามารถล้างแค้นได้ในปีเดียวกัน และย้ำแค้นนักชกไทยได้อีกครั้งเมื่อปี สองพันสิบเก้า ในการชกที่กัมพูชา ส่วนนักชกไทยที่เคยคว้าชัยเหนือแก้วรุมจอง ได้อีกคนนั้นก็คือ ยอดแสนไกล แฟร์เทค เมื่อปี สองพันสิบสี่ อย่างไรก็ตามแก้วรุมจองไม่ได้ขึ้นสังเวียนชกมา สาม ปีแล้ว ซึ่งครั้งสุดท้ายคือเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบ ด้านสถิติการชก คิก boxing ชนะคู่แข่ง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ครั้ง จากทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ครั้ง น็อก หกสิบหก ครั้ง แพ้เพียง สิบสาม ครั้ง และเสมอ สี่ ครั้ง ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ จากทางเพจ Facebook ไทยรัฐสปอร์ตกันดูนะครับ คนแรกคอมเมนต์ว่า ตัวนี้ไงที่โดนยอดแสนไกลน็อกแบบคนละชั้น โดนเตะ หนี หางจุกตูด เหมือนหมายังปากดี คอมเมนต์ทำไมนะครับ คอมเมนต์ว่าจ่ายค่าตัวของเก่าก่อนครับ และก็ของใหม่จ่ายล่วงหน้าเลย คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่าคาดเชือกกับยอดแสนไกล ร่วงแล้วร่วงอีก เจอพี่บัวน่ะ น่าจะม้ามแตก คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่าจ่ายค่าตัวที่ติดค้างเขาก่อนเถอะ คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่า หน้าอย่างนี้น่ะ เจอพี่วินเบอร์แปดแถวบ้านน่ะ ก็คลานกลับเขมรแล้วครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความคืบหน้าล่าสุด หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ